Overhorn Sound บางกะปิสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพามาชมงานอัปเกรดระบบเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับสำหรับรถนี่เลยครับ Toyota Fortuner Legender ครับประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับคันนี้ครับเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบ System แบบ โอ อี เอ็ม นะครับที่ยังไม่มีการอัปเกรดเป็น JBL มาจากทางโรงงานนะครับซึ่งข้อดีของระบบแบบนี้นะครับหนึ่งเลยครับเราสามารถต่อยอดในเรื่องของการอัปเกรดเครื่องเสียงนะครับได้ง่ายกว่านะครับตัวในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำชุดระบบเครื่องเสียงนะครับที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการฟังเพลงนะครับเน้นการฟังที่สนุกนะครับแล้วก็เบสที่หนักแน่นนะครับวันนี้ครับเราจะมีการอัปเกรดชุดระบบเครื่องเสียงใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นอยากจะอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำกันครับเริ่มต้นเลยครับคันนี้ครับจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของอุปกรณ์ปลายทางใหม่นะครับนั่นก็คือตัวชุดลำโพงนะครับซึ่งจะมีผลนะครับทำให้เราได้ยินในเรื่องของรายละเอียดเสียงที่เพิ่มมากขึ้นจากตัวชุดลำโพงใหม่ของเรานั่นเองครับโดยลำโพงของรถ Toyota Legender คันนี้นะครับจะประกอบไปด้วยครับลำโพงชุดคู่หน้านะครับแล้วก็คู่หลังนะครับซึ่งเรามีการจัดเซตระบบในการติดตั้งเข้าตำแหน่งเดิมนะครับโดยที่รูปทรงรูปลักษณ์นะครับก็ยังดูเป็น Toyota นะครับแต่ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นครับเราอยู่กับชุดลำโพงแบรนด์ดังนะครับจากทางค่ายของ JBL ที่อยู่ทางด้านหน้าผมนี่แหละครับชุดลำโพงคู่หน้าครับเราใช้เป็นลำโพงสองทางแบบแยกชิ้นนะครับสองทางแบบแยกชิ้นนะครับจะมีลำโพงในเรื่องของตัว tweeter นะครับแล้วก็ลำโพงวูฟเฟอร์นะครับแยกออกมานะครับสามารถที่จะให้ลำโพงเขาแยกทำงานตามช่วงความถี่ของเขาที่ถูกต้องนะครับเราจะได้ยินเสียงที่แยกออกจากกันแล้วก็ได้ยินเสียงที่เป็นมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโดยชุดลำโพงเขาครับประกอบไปด้วยครับลำโพงวูฟเฟอร์นะครับขนาดไซส์อยู่ที่หกนิ้วครึ่งนะครับ tweeter หนึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนเข้าช่องเดิมนะครับแล้วก็ตัว Passive Crossover ครับกล่องแบ่งสัญญาณเสียงนะครับทำให้ตัวชุดลำโพงของเขานะครับสามารถแยกเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและยังมาพร้อมกับการปรับเรื่องของเดซิเบลของ tweeter ด้วยนะครับใครที่ชอบฟังเสียงใสๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ถัดไปนะครับคู่หลังครับเราใช้เป็นลำโพงแบบรวมชิ้นครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าความแตกต่างคือจะมีตัวโดม tweeter อยู่ตรงกลางติดกับตัวลำโพงวูฟเฟอร์มาแล้วนะครับตัวนี้ครับจะเหมาะกับการติดตั้งเข้าช่องเดิมแต่สามารถถ่ายทอดความถี่เสียงนะครับได้ตั้งแต่ช่วง สองหมื่น จนถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับนั่นก็คือความถี่เสียงสูงไล่จนถึงความถี่เสียงต่ำได้ในตัวเดียวเลยครับ เมื่อเราเปรียบเทียบนะครับกับชุดลำโพงเดิมของทาง Toyota ครับจะเป็นแบบนี้เลยครับลำโพงในเรื่องของวัสดุเองก็เป็นหน้ากระดาษขอบผ้านะครับรวมถึงตัว magnet ขนาดเล็กแบบนี้ครับ จะไม่สามารถดึง dynamic เสียงออกมาได้มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนลำโพงใหม่นะครับจะตอบโจทย์ในการฟังแบบนี้มากๆเลยนะครับ และสุดท้ายครับเราเสริมด้วย Active Subwoofer ครับ ถ้าการเปลี่ยนลำโพงนั้นนะครับยังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของความหนักแน่นหรือ dynamic เสียงที่มากพอนะครับ เราเสริมด้วย Active Subwoofer ครับที่ทำงานในช่วงของความถี่ต่ำโดยเฉพาะนะครับ เขาเป็น Subwoofer ขนาด แปด นิ้วนะครับที่มาพร้อมกับแอมป์และเป็นตู้ Subwoofer ในตัวนะครับ เพียงแค่เราจับเอาไว้ที่ระบบสายนะครับ ตัว sub นี้ก็สามารถพร้อมใช้งานโดยที่ไม่ต้องมี power amp แยกแล้วนะครับ มาพร้อมกับนี่เลยครับ เดี๋ยวเราจะมีการติดตั้งครับ Boost Bass นะครับ ให้สามารถควบคุมนะครับในเรื่องของความดังเบาของเสียงเบสได้นะครับ ใครชอบฟังนุ่มๆ ฟังเบาๆ แล้วก็ปรับลดที่ตัวนี้ได้สะดวกเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปชมงานติดตั้งในรถ Toyota Fortuner Legender คันนี้กันครับ แผงประตูเดิมของรถ Toyota Fortuner นะครับ ภายในของเขานะครับจะมีในเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นพลาสติกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีผลนะครับกับเรื่องของเสียงไปอย่างมากเลยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนตัวชุดลำโพงใหม่แล้วนะครับ ตัวลมต่างๆภายในตัวประตูรถนะครับ จะมีการรั่วไหลนะครับจากโครงสร้างต่างๆตัวนี้ครับ และตัวแผ่นพลาสติกเองตัวนี้ครับจะมีเสียงดังเหมือนเสียงกระพือเล็กๆออกมานะครับ เพราะฉะนั้นครับเวลาเราเปลี่ยนตัวชุดลำโพงใหม่แล้วนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงด้วยนะครับคุณผู้ชมดูสิครับว่าแผ่นโครงสร้างต่างๆเดิมของเขานะครับจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้ครับลมสามารถรั่วไหลออกมาได้หลายจุดมากๆเลยนะครับ ทั้ง สาม จุดของตัวประตูรถครับ เราจะมีการติดตั้งตัวชุดลำโพงใหม่และแก้ไขอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปครับ ประตูบานหน้านะครับ เรามีการติดตั้งตัวชุดลำโพงใหม่ครับแทนที่ของเดิมเข้าไปนะครับ ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นนี้อยู่นี้นะครับ เรามีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวอุปกรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงครับยังมีการติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้เองก็สำคัญนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ตัวชุดลำโพงครับคู่หน้าเราใช้เป็นลำโพงแบบ สอง ทางแบบแยกชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีตำแหน่งลำโพงอยู่ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ จะอยู่ทางด้านบนและทางด้านล่างตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่ในการสร้างเวทีเสียงนะครับ โดยเสียงนะครับจะมีความต่อเนื่องกันนะครับ ไล่จากตัว tweeter นะครับที่ทำงานในเรื่องของเสียงสูงนะครับ มาจนถึงเสียงกลางนะครับที่ออกมาจากตัววูฟเฟอร์ครับ และวูฟเฟอร์ตัวนี้ครับยังลงเป็น mid bass ด้วยนะครับ ทีนี้ครับตัวลำโพง mid bass นะครับจะช่วยในเรื่องของการฟังที่ค่อนข้างสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เบสเองก็มีผลนะครับกับลมภายในตัวประตูรถนะครับ เพราะฉะนั้นตัวประตูรถที่ไม่สามารถกักเก็บลมได้นะครับ จะทำให้เบสนั้นมีความบางมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราแก้ไขนะครับโดยการติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงนะครับ แผ่นสีเงินขนาดใหญ่ตัวนี้ครับถูกติดตั้งเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในเรื่องของโครงสร้างต่างๆ ที่เป็นช่องอากาศขนาดใหญ่นะครับ ก็ถูกปิดสนิทหมดนะครับด้วยอุปกรณ์ซับเสียงแบบนี้ครับ รวมถึงครับของแบรนด์ Copper เองนะครับยังมีความหนาอยู่ที่ สองจุดสาม มิลลิเมตรนะครับยังช่วยลดเสียงรบกวนที่จะเข้ามาในห้องโดยสารของเราได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายครับนี่เลยครับกล่อง passive crossover สวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับ เราติดตั้งไว้ภายในตัวตัวรถครับ ตัวนี้ทำหน้าที่ในการแบ่งสัญญาณเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวสายต่างๆที่มาเข้าตัวนี้และออกไปนะครับ จะต้องง่ายและใกล้กับตัวลำโพงมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงติดตั้งไว้ภายในตัวตัวรถแบบนี้นะครับ สามารถปรับนะครับในเรื่องของตัว ดี บี ตัว Tweeter ได้ด้วยนะครับ แต่ในทีนี้นะครับเรามีการกดเข้านะครับ เพื่อต้องการดึงศักยภาพของตัว Tweeter เสียงสูงนะครับออกมาได้สูงสุดนะครับ ชุดลำโพงประตูหลังนะครับ คันนี้ก็ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตัวชุดลำโพงเราใช้เป็นลำโพงสองทางแบบรวมชิ้นนะครับ ก็จะมีตำแหน่งลำโพง tweeter และวูฟเฟอร์ในตัวเดียวกันแบบนี้เลยครับ ซึ่งการติดตั้งนะครับ เราเข้าช่องเดิมนะครับ ขนาดไซส์มาตรฐานก็อยู่ที่ หก นิ้วครึ่งของรถ Toyota นะครับ พร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปด้วยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการติดตั้ง Active Subwoofer นะครับ เรามีการนำมาติดตั้งไว้บริเวณใต้เบาะฝั่งผู้โดยสารตอนซ้ายนะครับ ข้อดีเลยนะครับหนึ่งเลยครับ เราจะได้ยินเสียงเบสที่ค่อนข้างกระฉับกระเฉงและมาถึงเราค่อนข้างเร็วนะครับ อย่างที่สองนะครับ การติดตั้งในลักษณะแบบนี้นะครับ จะไม่เกะกะพื้นที่ใช้สอยทางด้านหลังนะครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาฟังชุดระบบเครื่องเสียงนะครับ ของทาง Overhorn Sound นะครับ ว่าคุณภาพเสียงนั้นจะดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลย
Yeah. 让我看到你的身体，为这手来翻译一堆 jealousy。我的后，我的鼻子，那不爱上你。半夜谁的生命，想让谁认识你，了解你的内心。Show me how you move, make me you know what's up。天天为你情的不该待在沙发，我们赶时间的今天还要荒唐，面子没地沙的心中演小剧场。Oh baby，他的年纪比我小些，那些烦恼我难理解。期待成熟的爱会变甘甜，他的高跟鞋让他别狼狈，想要的快乐妹妹。You got it, when you get that party for 妹妹。Keep moving，妹妹想变成小姐姐，小姐姐，姐姐想别人叫妹妹。
ครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดระบบเครื่องเสียงรถ TOYOTA FORTUNER Legender คันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรดนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีแบบนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมาที่ทางร้าน Overhorn Sound บางกะปิได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ